ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมอ่ะวันนี้นะครับมีสินค้านะครับเข้ามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมไม่เยอะเด้อพี่น้องเพราะว่าครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับผมก็วิ่งเก็บของอยู่นะครับผมพี่น้องท่านไหนนะครับจะเข้ามาช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับผมหรือนะครับต้องการด่วนจริงๆก็ครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจาก Power Amp ตัวนี้นะครับผมเป็น เอ็น พี อี นะครับผม ซี สองพันสอง นะครับผมตัวนี้ครับผมใส่ในยกมาใหม่นะครับผมตัวนี้แรงเด้อพี่น้องสิบแปดนิ้วคาราสองดอกสบายๆเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูกันนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวครับพวกไฟพวกอะไรติดหมดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผมปุ่มพวกนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ครับผมใส่ในแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผม ครับผมท่านไหนสนใจเด้อสำหรับตัวนี้นะครับผมราคานะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับผมโฮนิกนะครับโฮนิกตัวนี้ก็เป็นไส้ในประกอบนะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้ก็ครับผมทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับอยู่ที่ข้างละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมข้างละสิบสองคู่นะครับข้างละสิบสองคู่นะครับผมตัวนี้นะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับผมก็แบ่งราคาถูกๆด้วยตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละสองสบายๆนะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยและก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ เอ็ม อาร์ Pod นะครับตัวนี้เป็น Power Amp ประกอบด้วยพี่น้อง ครับผมตัวนี้ทรานซิสเตอร์ไบโพล่าข้างละสิบเอ็ดคู่นะครับผม capacitor สี่ หกตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลงสี่คอนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกนะครับผมตัวนี้นี่ครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ราคานะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับผมตัวนี้ครับผมเป็นไส้ในประกอบนะครับผมทรานซิสเตอร์ไบโพล่าข้างละสิบคู่นะครับทรานซิสเตอร์ไบโพล่าข้างละสิบคู่นะครับตัวนี้ราคาเบาๆพี่น้อง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสามารถขับสิบแปดได้อยู่เด้อตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วโคงปั๊มข้างละสองดอกได้นะครับตัวนี้ครับผมท่านใดสนใจนะครับผมตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น Power Amp หน้าทองนะครับเป็นตัวนี้เป็นของ Music นะครับผมตัวนี้เป็น ครับผมเป็นรุ่น Music นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ Music หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เด้อครับผมไฟขึ้นปกติทุกดวงนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลยตัวนี้ครับสิบแปดนิ้วข้างละสองสบายๆนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ใส่ในสวยๆนะครับแบบนี้เลยครับปลาลูกใหญ่ๆนะครับตัวนี้ก็ราคานะครับผม สี่พันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทแล้วก็มาอีก นะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เป็น คอมเพรสเซอร์นะครับผมคอมเพรสเซอร์เป็นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็น ดี บี เอ็กซ์ รุ่นนะครับหนึ่งหกหก เอ็กซ์ แอล นะครับหนึ่งหกหก เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์สอง channel นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมตัวนี้บอกเลยว่านะครับผมเป็นงานรุ่นเก่าๆเด้อพี่น้องครับผมไม่ใช่งานชิปนะครับตัวนี้เป็นงานรุ่นรุ่นเก่าๆนะครับไม่ใช่งานชิปครับทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งทั้ง cross สามทางและก็ คอมเพรสเซอร์นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับมากับมหาจักรนะครับเดี๋ยวผม เปิด volume ให้ดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมเนาะพี่น้องนี่ครับผม volume จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมเป็นรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆพวกนี้จะไม่ใช่ชิปนะครับผมเวลามีปัญหาซ่อมมาก็จะซ่อมง่ายนะครับผมตัวล่างนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ครับตัวล่างนี่ครับดูพี่น้อง ครับผม volume ก็จะคล้ายๆกับมหาจักรนะครับแต่ว่าไม่มีตัว T นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับไม่ไม่ใช่รุ่นใหม่ที่เป็นชิปนะครับตัวนี้ครับผมเป็น ไอ ซี ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับเวลามีปัญหามาก็ซ่อมง่ายเด้อครับผมคอมเพรสเซอร์นะครับผมรุ่นหนึ่งหกหก เอ็กซ์ แอล นะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยและก็ cross สามทางนะครับ cross สามทาง ดี บี เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นสองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทและก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับทีเด็ดเลยตัวนี้นะครับผมเป็น เอฟเฟกนะครับผมตัวนี้เป็น เอฟเฟก Yamaha นะครับเป็นรุ่น เอส พี เอ็กซ์ เก้าสิบ Mark ทู นะครับ เอส พี เอ็กซ์ เก้าสิบ Mark ทู นะครับนี่ครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ ครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็น ครับผม Yamaha แท้นะครับผม Made in Japan นะครับผมนี่ครับ มี serial number นะครับให้พี่น้องได้เห็นเลยนะครับนี่ครับเป็น Made in Japan เด้อตัวนี้ไฟนะครับผมก็คือเป็นไฟเมืองนอกนะพี่น้องตัวนี้เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบนะครับแต่ว่าพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่ามีหม้อแปลงมาให้พร้อมเลยนะครับเป็นหม้อแปลงสองร้อยยี่สิบนะครับแปลงจากหนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ เอาไปก็ใช้งานไฟบ้านเราได้เลยนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่สภาพตามนี้เลยเด้อครับผมตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาแบ่งปันนะครับผมเป็น เอฟเฟกต์ Yamaha แท้นะครับผมรุ่น เอส พี เอ็กซ์ เก้าสิบ Mark ทู นะครับผมท่านไหนสนใจ สามพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับได้เอฟเฟกต์แท้ๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ Yamaha เอส พี เอ็กซ์ เก้าสิบ Mark ทู นะครับผมนี่ เอฟเฟกต์ก็น่าจะ เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมเช็คมาหลายวันแล้วครับ สองสาม วันนะถ้าจำไม่ผิดเด้อพี่น้องครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับผมเป็น Yamaha แท้นะครับผม Made in Japan นะพี่น้องนี่ครับผมมี serial number นะครับตัวนี้รับประกันว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้เป็น Power Amp นะครับเป็น Power Amp ฟังในบ้านเด้อพี่น้องครับผมเป็น A Technic นะครับ A Technic ครับผมเป็นหน้าลายมินินะครับพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นี่ครับผมสามารถ อ่าใช้ช่องไมค์ได้สองตัวนะครับ ผมมีมี digital echo ในตัวนะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นนะครับเล่นคาราโอเกะในบ้านได้เลยนะครับ ผมใช้ตู้ครับผมมีตู้มอนิเตอร์สองใบนะครับตู้ พี เอส นะครับหรือว่าจะเป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ นะครับผมสองใบสิบสอง สิบห้าได้เลยนะครับ ผมข้างละหนึ่งใบถึงสองใบนะครับ ครับตัวนี้ก็ครับผมก็จะ หม้อแปลงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมครับผมเป็น A Technic นะครับผมเป็นรุ่นโมเดลนะครับผมเก้าหนึ่งศูนย์นะครับผมนี่ครับพี่น้อง ครับผม digital echo คาราโอเกะนะครับผม สี่พัน พี เอ็ม พี โอ นะครับผมพี่น้องไม่ใช่ สี่พัน วัตต์ อาร์ เอส เด้อพี่น้องนี่ครับผมเอาไปอัพขับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สี่พัน วัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะครับผมวัตต์เต็มๆก็จะอยู่ที่ ไม่เกินข้างละหนึ่งร้อยวัตต์นะครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยวัตต์ต่อข้างนะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผมก็สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วได้อยู่ข้างละดอกนะครับ หรือว่าข้างละสองก็พอได้อยู่นะครับเพราะว่าผมก็ลองดูก็ถือว่า แรงใช้ได้อยู่นะครับผมก็ใช้ฟังในบ้านนะครับตัวนี้สบายๆเลยนะครับอันนี้อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันครบนะครับผมมีไมค์มี Echo นะครับผมนี่มีเบสมีกลางนะครับแล้วก็มีแหลมนะครับผมมี balance ซ้ายขวานะครับผมนี่ครับผมก็ ฝั่งด้านไมค์ก็สามารถปรับเบสนะครับปรับแหลมได้นะครับผมมีช่องไมค์สองช่องนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Echo เด้อครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผมตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยเด้อพี่น้องนี่ครับผมสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่ครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมพี่น้องครับผมท่านไหนหานะครับผม ขยายนะครับไปฟังในบ้านนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมครับผมเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนะครับทั้งหมดทุกตัวนะครับตัวนี้เป็นหน้าทองนะครับพี่น้องครับผมหน้าทองนะครับนี่ ครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมจะเป็น ตัวโปรยูโรเทคนะครับ ครับ แล้วก็ถัดไปนะครับผมตัวนี้ก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ราคา หกพันห้าร้อย นะครับเป็นของโฮนิกนะครับ ครับผมเป็นไส้ในประกอบนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็น ซี สองพันสอง นะครับพี่น้องครับผมไส้ในตามนี้เด้อ ครับผมนี่ ครับผมแต่ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับไฟติดทุกดวงนะครับพี่น้องครับผมตัวนี้เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมก็สินค้าก็มีมาเท่านี้นะครับผมพิเศษเด้อพิเศษนะครับวันนี้นะครับผมท่านไหนรับนะครับท่านไหนรับวันนี้นะครับผมผมแถม rack ให้ทุกตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่า C ซี สองพันสองนะครับผมโฮนิก ยู ไอ แปดร้อยนะครับผมอ่ามิเตอร์พอตนะครับมิเตอร์พอตนะครับ เอ็ม อาร์ พอตนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเห็นพี่น้องเม้นมานะครับผมก็ บางคนนะครับแถวชัยภูมิที่ผมเคยไปเหมาอะไรมาบางคนเขาบอกว่ามิเตอร์พอตนะครับก็คือแล้วมันแล้วแต่คนจะเรียกเนาะพี่น้องครับผมมิเตอร์พอตก็ไม่ผิดนะครับผมมิเตอร์พอตก็ไม่ ไม่ผิดนะครับผมจะเรียก เอ็ม อาร์ พอตก็ไม่ผิดนะครับสำหรับค่ายนี้เด้อครับผมอันนี้ให้พี่น้องเข้าใจนะครับผมเพราะว่าผมไปแต่ละเจ้าเขาพูดไม่เหมือนกันเลยนะครับขนาดบ้านอยู่ติดกันเขาจะเรียกมิเตอร์พอตนะครับ <laughs> ครับผมบ้านอยู่ห่างกันหน่อยบางคนเรียกมิเตอร์พอร์ตนะครับผมก็คือบางคนก็เรียก เอ็ม อาร์ พอร์ตนะครับก็แล้วแต่ท่านจะถนัดแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับผมไม่ผิดสักท่านนะครับผมเด้ออ่าสำหรับตัวนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนี่ครับ ครับผมนะครับผมมี power นะครับผม นี่ครับหน้าทองนะครับผมตัวนี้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 ทั้งหมดนะครับผมยกเว้นนะครับยกเว้นอ่าเอเทคนิคนะครับผมนี่ครับ power ทุกตัวนะครับผมท่านไหนซื้อวันนี้ผมแถมแหลกไม้นะครับแถมแหลกไม้ให้เลยนะครับอันนี้แถมให้ฟรีนะครับนะครับผมส่งให้พร้อมแหลกไม้เลยนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้แถมไปเลยนะครับผมราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแถมแหลกไม้ทุกตัวนะครับสำหรับ power amp ในวันนี้เด้อพี่น้องครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็เน้นโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมครับย้ำอีกทีนะครับผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนจะเข้ามานะครับผมรบกวนนะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อนเด้อพี่น้องครับผมเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของท่านนะครับเพราะว่าเห็นหลายท่านเข้ามานะครับบอกบอกผมว่าอยู่หน้าร้านแล้วนะครับตอนนี้บางทีผมอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวท่านจะได้ไม่เสียค่าน้ำมันมาเปล่าๆฟรีๆนะครับเพราะว่าผมทำงานคนเดียวนะครับอยู่คนเดียวเลยพี่น้องครับผมก็จะให้ใครมาเปิดให้ก็ไม่ได้นะพี่น้องครับผมอาหารนี้ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยเด้อพี่น้องครับผมครับผมรบกวนนิดนึงนะครับผมขออภัยในความไม่สะดวกนะครับเพราะว่าก็ส่วนมากนะครับผมก็จะเน้นนะครับไปทางขายออนไลน์มากกว่านะครับไม่ค่อยได้มาเปิดต้อนรับพี่น้องทางวันเด้อพี่น้องอันนี้อยากให้พี่น้องเข้าใจณจุดนี้ด้วยนะครับผมครับผมก่อนที่จะ จบคลิปนี้นะครับผมฝากด้วยนิดนึงนะครับผมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ